เห็นไหมขึ้น ใส่เลยอยู่แล้วนะครับ อยู่แล้วนะครับ อยู่แล้วนะครับ
Living in the summer sun. And so I lost more than I had ever won. And honestly, I ended up with none.
สวัสดีครับผม Pop on Earth นะครับวันนี้ผมก็จะพามาตกปลาชะโดเหมือนเดิมนะครับแต่คลองที่ผมมาวันนี้ก็เป็นคลองบางสร้อยเหมือนของคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าผมจะเข้ามาลึกกว่าคลิปที่แล้วอีกประมาณเกือบกิโลนะครับเนื่องจากว่าเพื่อนผมก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนผมได้มาตีเหยื่อปลอมแล้วปรากฏว่ามันไล่กัดเหยื่อปลอมของเพื่อนผมแต่เพื่อนผมไม่ได้ตัวไปนะครับเขาก็เลยบอกให้ผมลองมาตีดูเพราะว่าคลิปที่แล้วผมมาได้ไป2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นอกไก่แช่เลือดปลาไหลบ้างแล้วก็ปลาดุกเป็นนะครับแบบลอยทุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ผมดูหมายนี่ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นเวิร์กน้ำใหญ่ก็อาจจะตัวอาจจะเข้ายากนิดนึงแต่ก็หมายค่อนข้างที่จะมีตัวอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ตัวจะรอดแห้วไหมนะครับผมติดตามกันด้วยนะครับ นี่นะครับเหยื่อที่เราใช้เนี่ยครับ เป็นปลาดุกเป็นลอยทุ่นนะครับผม แล้วก็เนื่องจากน้ำมันไม่ค่อยลึกผมก็จะลอยทุ่นไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ประมาณสัก30 เซนถึง40 เซนนะครับ มาดูกันนะครับผม ผมจะลงเบ็ดวันนี้ผมน่าจะลงไว้ประมาณสัก 4-5 คันนะครับเดี๋ยวผมจะลงอีก1คันนะครับเพราะว่าเหยื่อที่ผมเตรียมมาเป็นอกไก่แช่เลือดปลาดุกลอยทุ่นปลาไหลบ้างนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าหมายนี้มันจะกินอะไรดีกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ นี่ครับลงปลาดุกไปแล้วนะครับเห็นไหมครับทุ่นลอยแล้วนะครับผม โอเคครับผม นี่นะครับ ผมก็จะกระตุ้นความอยากของปลานะครับอันนี้ผมเห็นมันมีตัวขึ้นแต่มันค่อนข้างที่จะกินเหยื่อยากผมจะกระตุ้นโดยการสาดเลือดนะครับเนี่ยผมจะเทเลือดใส่นะครับ นี่ครับ เราใช้เลือดแล้วก็ผสมน้ำนิดหน่อยนะครับ เพื่อกระตุ้นความอยากของปลานะครับเนี่ยเสียดายนะครับ สาดให้หมด จากนั้นขวดพลาสติกเราอย่าทิ้งนะครับ เก็บกลับไปทิ้งที่บ้านนะครับ ไม่งั้นใครมาตกปลาแล้วก็ทิ้งไว้ตามหมาย มันก็จะสกปรกนะครับ มันก็จะกองกองกันอยู่ นี่นะครับ มานะครับ เราจะมากระตุ้นความอยากของปลานะครับ นะครับ เป็นเลือดนะครับ เรามาสาบเลือดกัน โอเคครับผม เดี๋ยวมาคอยดูผลงานกันนะครับ เห็นไหมมันขึ้น ใส่เลย อยู่แล้วนะครับ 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 ตัวสวยด้วย ตัวแรกของเรามาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับปลาตัวแรกของเรา ชะโดหรือปลาช่อน ปลาช่อนนะครับ โอ้โห ผิดคาดนะครับ ไงครับปลาช่อนไซส์สวยนะครับ โลกว่าๆนะครับ นี่นะครับ ปลาตัวแรกของเราเป็นปลาช่อนนะครับ โอเค ปลาตัวแรกของเราตีปลาชะโดแต่ได้ปลาช่อนมานะครับปลาช่อนไซส์สวยอยู่นะครับโลประมาณโลกว่าๆนะครับ โลนิดๆนี่ครับเต็มปากเลยนะครับ โอเคครับผม กินย้อนกินแรงมากกินปลาไหล มันเป็นนู่นไงไปตกพายนู่นไง ฟองฟอดเลยเราไป ว่าเปิดหน้าลอกไว้นี่หว่าเนี่ยฟองฟอดเลย หายไปแล้วมั้ง หายไปแล้วเอ้ย กินปลาไหลนี่ฟองฟอดเลย มือเปิดหน้าลอก พลาดเลยนะครับลืมเปิดหน้าลอกครับผม ดีไม่ดึงเบ็ดตกน้ำ เฮ้เอาใหม่ หายไม่ออกว่าลืมเปิดหน้าลอกหาย คุณถอยมา ออกแล้วนะครับ ส่งสายนะครับใจเย็นๆนะครับสายออกแล้วนะครับ สายออกแล้วนะครับ มาเพื่อให้อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับโอ้ กินไปไกลมากอยู่นะครับ อยู่นะครับ โอ้ กินไปไกลมาก จะโดน้อยแล้วนะครับ จะโดป๊อกนะครับผม ตัวที่สองของเรามาแล้วนะครับ นี่นะครับปลาไหลบ้างนะครับกลืนเต็มท้องเลยนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่พอได้อยู่นะครับผม โอเคครับผม ตัวที่สามนะครับตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่มากครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับต้องค่อยๆเล่นนะครับ ตัวที่สามนะครับ ยังไม่ทันได้ปลดตัวที่สองเลยนะครับตัวที่สามมาแล้วนะครับ ถือว่ากินดีอยู่นะครับหมายนี้ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้อยู่นะครับ โลกว่า เต็มปากเลยครับผม
โอ้เยอะ โคตรหมาเลย
นี่นะครับตัวที่สามของเรานะครับ ตัวที่สองยังไม่ได้ปลดเลยนะครับตัวที่สามมาแล้วนะครับ ก็พอได้อยู่น่าจะโลกว่าๆเกือบ2 โลนะครับผม โอเคครับผม นี่นะครับตัวที่สองกับตัวที่สามของเรากินคู่กันเลยนะครับตัวที่สองยังไม่ทันได้ปลดเหยื่อเลยนะครับ ตัวที่สามกินแล้วนะครับ สรุปแล้วเหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นอกไก่แช่เลือดกับปลาไหลบ้างนะครับสรุปแล้วกินดีทั้งคู่นะครับ นี่นะครับผมแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอได้นะครับโลกว่าเกือบ2 โลนะครับ กลืนด้วยครับผม โอเคครับผม ครับผมวันนี้เราก็มาสรุปปลารวมกันนะครับ วันนี้ผมก็ใช้เวลาตกไปทั้งหมดประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเกือบ3 ชั่วโมงนะครับ ปลาที่เราได้วันนี้ก็ได้ทั้งหมด3 ตัวนะครับผมมาลงไม่ถึง1 ชั่วโมงผมก็ได้ไปประมาณ3 ตัวเลยนะครับหลังจากนั้นมาก็เงียบหมดนะครับไม่มีดึงเลยนะครับ เดี๋ยวรอไว้โอกาสหน้าผมจะพามาซ้ำหมายนี้อีกนะครับหมายนี้เป็นคลองส่งน้ำเข้านานะครับเป็นหมายธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวได้3ตัวนะครับ ได้ปลาช่อนโลกว่าๆมาตัวหนึ่งแล้วก็ชะโดไซส์โลกว่าๆอีก2ตัวนะครับ นี่นะครับ3แต้มนะครับ วันนี้เรา โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ
Give it to me like.